เนจิใช้เนตรสีขาวตรวจหาจุดอ่อน เขาก็สั่งนารูโตะใช้คาถาเงาแยกร่าง ไรกะก็ใช้สายฟ้าโจมตีร่างเงาของนารูโตะพุ่งเข้าไปจนประชิดตัวไรกะ เนจิที่อยู่ข้างหลังก็ใช้มวยอ่อนโจมตี แต่ก็ถูกสายฟ้าโจมตีสกอน รวมถึงนารูโตะด้วย คราวนี้เหลือลี เขาหยิบที่ถ่วงน้ำหนักที่เท้าออก ผมโกรธแล้วนะครับ คาราชิพาคุณแม่หนีออกจากที่นี่ที่ไม่ยอมหนีไปด้วย เทนเทนก็กลับมา คุณยายซังโชก็ได้รู้ความจริง เทนเทนเช็ดตัวให้รันมารุ คุณยายก็ทำแกงกะหรี่มาให้รันมารุทาน นี่คือแกงกะหรี่แห่งชีวิต เทนเทนก็ป้อนใส่ปากรันมารุ เขาก็ลุกขึ้นมาซอยจนหมดจาน นี่คือความรู้สึกของการมีชีวิตอยู่ไงล่ะ รันมารุอยากให้ไรกะได้กินแกงกะหรี่นี้ด้วย ที่สนามรบเนจิกับนารูโตะยังคงสลบ ลีโดนสายฟ้าฟาดเข้าไป แต่เขายังคงยืนหยัดเผชิญหน้ากับไรกะ แล้วตอนนี้